สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ หลังจากห่างหายกันไปหลายวันนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูวิธีปลูกต้นไม้นะครับ พอดีก็มีพี่เขาที่พักนะครับ เขาเป็นคนปลูกขึ้นมานะครับ ลองมาดูกันที่ว่า วันนี้เราจะมีต้นไม้อะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับพี่ ตอนนี้วันนี้ผมก็จะมาถ่ายเนาะว่าต้นไม้ต้นพวกนี้เขาเรียกต้นไม้อะไรบ้างอะครับ อันนี้จะเป็นไม้ประเภทไหนอะครับ
อ๋ออันนี้เป็นไม้อวบน้ำครับผมเป็นประเภท แคคตัสนะครับกระบองเพชรครับหรือว่าเรียกว่ากระบองเพชรครับ
อ๋อตะบองเพชรเนาะ อ
เป็นแคคตัสื
ม
ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ
อ๋อ
นี่ก็จะเป็นยิมโนครับ
อ๋อตัวนี้นะครับยิมโนนะครับ
ยิมโน ครับ
แล้วต้นไม้พวกนี้ปลูกยากไหมครับพี่
อันนี้ก็ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับแต่ว่าจะหลีกเลี่ยงพวกฝนนะครับ
อ๋อ
ไม่ให้โดนฝนเต็มเต็มร้อยนะครับ
อ๋อ
ครับ ก็จะมีสแลนมีอะไรกั้น
อ่าฮะ
ใช่ครับ
ครับ
แต่โดนแดดโดนอะไรได้ใช่ครับผม
จะมีสแลนกั้นเนาะ นะครับ ก็ นะครับ ก็เอาไว้ ให้ดูนะครับ เผื่อทุกคนอยากจะปลูกนะครับก็เป็นงานอดิเรกเหมือนกันนะครับอีกชนิดหนึ่ง นะครับ ก็ลองดูเพื่อนๆทุกคนนะครับลองเอาไป ลองทำลองปลูกดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับว่ามีอะไรอีกนะครับเอาเลยครับตัวนี้ครับก็มาดูอีกชนิดนะครับตอนนี้นะครับ
แบบแล้วก็นี่ก็จะเป็น มะพร้าว ทะเลทรายครับผม
โอเคมะพร้าวทะเลทรายนะครับตัวนี้
ครับ มะพร้าวทะเลทราย
อ๋อ
อันนี้ก็ค่อนข้างจะปลูกง่ายเหมือนกันครับ
อ๋อปลูกง่ายนะครับ
แต่ว่าครับแต่ก็จะหลีกเลี่ยงพวกฝ
อ
นนิดหน่อยครับ
ืม
แต่ว่าค่อนข้างจะตายยากครับ
อ๋อ
ไม่ต้องรดน้ำบ่อย
ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะพี่นะ
ครับ ครับ 2-3 วันครั้งหนึ่งก็ได้ค้รับ
โอ โอเคนะครับ มันเป็นการน่าสนใจนะครับ มาทำให้เรา มีชีวิตชีวาขึ้นนะครับ ให้หายเครียดนะครับบางคน จากกลับจากการทำงานมาก็มาเห็นต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ ครับต่อเลยครับตัวนี้จะมีอะไรอีกครับพี่
นี้เป็น บอนเซลครับบอนเซลแคะ
โอ้ตัวนี้จะเป็นบอนเซลแคะนะครับ
บอนเซลแคะเป็นไม้ฟอกอากาศครับปลูกในบ้าน
โอ้สวยนะครับ อ๋อเป็นไม้ฟอกอากาศ
ในห้องนอนได้ครับ ปลูกในบ้านในห้องนอนได้
อ๋อ อื
ครับเพราะว่าตอนกลางคืนเขาจะคายก๊าซออกซิเจนออกมาครับ
ม อ๋อ
ครับจะแตกต่างจากต้นไม้ทั่วๆไปครับ
โอ้
ครับ
น่าสนใจครับ
ปลูก ปลูกในบ้านในห้องนอนได้ครับ
โอ้น่าสนใจนะครับตัวนี้
ครับอากาศสดชื่นครับผม
โอ้
อันนี้ก็จะเป็นพวกต้นเล็กๆเขานะครับ ครับ
อ๋อเป็นเบี้ยนะครับเป็นเบี้ยใช่ไหมครับ
กำลังใช่ครับ กำลังเพาะพันธุ์ใหม่ครับ
อื ม อ๋อตอนนี้พี่เขากำลังเพาะพันธุ์ใหม่เนาะ
นี่ก็เป็น ตระกูลแคคตัสเหมือนกันครับ
เอา
กระบองเพชรครับ
กระบองเพชรนะครับตัวนี้สวยครับตัวนี้สวย
ครับแต่เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ กำลังปลูกกำลังเพาะพันธุ์เลยครับ
สวยมากครับสวยมากเลยครับตัวนี้
นี่ก็เป็น กระบองเพชรเหมือนกันครับแคคตัสเรียกว่า
นี่ครับ ตัวนี้
ยิมโน
ยินโนเนาะ
แม่ ลูกดก
อ๋อนี่ครับ
ครับเขาจะมีลูกเยอะมาก
นี่ไฮไลท์เลยครับตัวนี้ไฮไลท์เลยนะครับนี่
มีลูกเยอะมาก
สวยมากครับโอ้โห
มีสองต้นครับ
สำหรับ คนที่รักต้นไม้นะครับ สวยครับสวยสองต้นนี้สวยมากเลย ยินโนนะครับเขาเรียกยินโนหรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกคุณแม่ลูกดกนะครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็จะดูดีนะครับ
นี่เป็น ประเภทบอนไซครับผมเป็นบอนไซ
ตัวนี้จะเป็นบอนไซนะครับ
ครับเป็นบอนไซเป็นไม้ดัดครับไม้ดัดแคะ ครับอันนี้ปลูกก็เพลิดเพลินดีครับ
ครับผมสำหรับคนที่ชอบงานอดิเรกนะครับก็เป็นงานอดิเรกของเราได้ชนิดหนึ่งเหมือนกัน สวยครับสวย ครับ
ก็ตัวนี้จะเป็นไม้โขด
นี่ครับตัวนี้ครับ
เริ่มมีรากแล้วนะครับ
เริ่มมีรากแล้วนะครับตัวนี้
ไม้โขดครับเรียกว่าบัวบกโขด
ตัวนี้ เขาเรียกบัวบกโขดนะครับทุกคนนะครับ
ใช่ครับ กำ ลังฮิตเลยครับตอนนี้กำลังฮิตเลย
อ๋อ โอ
ครับเลี้ยง้ง่ายครับ
ตัวนี้เลี้ยงง่ายนะครับ
ครับเลี้ยงง่ายนี่กำลังมียอดขึ้นมาแล้วก็จะมีดอกด้วย
อ๋อ
ครับ
โอเคครับสวยครับตัวนี้
กำลังสวยเลยครับผม
นี่พี่เขาก็เพาะมานานแล้วนะครับ
กว่าจะได้แบบนี้ก็
กว่าจะได้นะครับก็มีอุปสรรคครับก็อุปสรรคก็คือแมว
แมวครับผมแมวเยอะที่นี่
นะครับแมวเพราะว่าปลูกไปก็แมวก็มารื้อก็มีนะครับพี่เขาก็ไม่ท้อนะครับ เราก็ไม่ท้อเหมือนกันนะครับ สู้ต่อไปนะครับ
ก็นี่เป็นไม้มงคลครับ
ตัวนี้จะเป็น
ไม้มงคล
ไม้มงคลนะครับตัวนี้เขาเรียกอะไรอะครับพี่
เรียกว่า แสงเงินแสงทองครับไม้มงคล
โอ้ต้นแสงเงินแสงทองนะครับ
ใช่ครับผม
เป็นไม้มงคลเนาะ
สวยเหมือนกันครับ
โอเคเลยครับสวยงามมากพี่ตัวนี้ นะครับ แล้วก็เรามาดูอีกหลายๆชนิดนะครับ
นี้ยางอินเดียครับ
โอ้ตัวนี้ต้นยางอินเดียนะครับ
ครับ ไม้ฟอกอากาศครับผม
โอ้โหเป็นไม้ฟอกอากาศโอ้ตัวนี้มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับนี่
ใช่ครับ ครับ ปลูกในบ้านในห้องนอนได้ครับ
โอ
เพื่อให้อากาศสดชื่น้ครับเขาจะดูดพวกสารพิษครับ
อ๋อดูดสารพิษนะครับ
สารพิษที่มาจากพวกสีผนังห้องอะไรนะครับ
อ๋อ
ครับเขาจะดูดสารพิษพวกนั้น
โอ
แล้วก็กลาง้คืนก็จะคายก๊าซออกซิเจนออกมาครับ
ออกซิเจนนะครับกลางวันก็จะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมอากาศจะได้สดชื่นเวลานอนนะครับ
อืม โอเค
ตื่นขึ้นมาสดชื่น จะชอบปลูกตามคอนโดตามห้องพักนะครับ
อ๋อ
กำ ลังฮิตเลยครับอันนี้กำลังฮิตเลย
โอ้โหมันตัวนี้มีประโยชน์ครับตัวนี้มีประโยชน์มากครับอยากให้ทุกคน ได้เก็บเอาไว้ ไว้ในห้องก็ได้นะครับ ตัวนี้เอาหามาปลูกกันได้นะครับ
นี่ก็เป็นกวักมรกตครับ
ตัวนี้นะครับ
ครับกวักมรกตอันนี้ก็เป็นไม้ฟอกอากาศเหมือนกันครับ
ไม้ฟอกอากาศเหมือนกันนะครับ
ครับปลูกในบ้านในห้องนอนได้ครับ
โอ้ต้นนี้สวยมากเลยครับ
ครับดูดสารพิษ ตอนคืนคายก๊าซออกซิเจนออกมาครับ
โอ
อากาศในบ้านในห้องสดชื่นครับผม
้ โอเค
ปลูกง่ายด้วยครับ
ปลูกง่ายนะครับตัวนี้
สามารถ ชำที่ใบก็ได้ครับชำใบ
อ๋อเอาใบมาชำได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับผมชำใบได้
สวยมากเลยครับตัวนี้ โอเคครับอย่างนั้น คลิปนี้ ผมก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับพอดี วันนี้ก็มีพี่ที่เขาทำต้นไม้อยู่นะครับเอามาให้ความรู้นะครับ
ครับผม
ขอบคุณพี่มากเลยครับ
ครับยินดีครับผมครับผมครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมครับ
อย่างนี้ งั้นสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
ม้าเวียนครับผม
อันนี้มาเวียนนะโอ้สวยครับตัวนี้สวยโอเคครับแค่นี้นะคร
ครับผมครับขอบัคุณครับ
บ